You've paved the way.
บอลมันพลิกกูไม่รู้ว่าคู่ไหนอ่ะไอ้ที่แทงแทงเนี่ยแม่งเสียหมดเลยอันนี้เล่าได้ไหมวะเรื่องนี้ผมขอเล่าเอาไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับมันศูนย์ทีนึงมันศูนย์หมดเลยนะมึง วันนี้ซีเรียสเฮ้ยวันนี้ซีเรียสนะกฎของบ้านเรานอกจากห้ามขี้เกียจนะครับอีกอันที่สำคัญมากห้ามอะไรพี่ยุงห้ามอะไร
ห้ามเล่นการพนันพี่
ห้ามเล่นการพนันบ้านนี้ห้ามเล่นการพนันในบ้านบาทเดียวก็ไม่เล่นติดพนันไหมเคยเล่นการพนันไหม
เออเคยพี่เคยป๊อกเด้งป๊อกเด้ง
เคยเล่นเหมือนกันพี่เป็นไพ่เป็นไพ่บล็อกเด้งนี่แหละ
เคยเล่นอะไร โอเคกินตังกัน
กินกินตัง
ข
ใช่
กัน
ำๆแต่ในที่นี้ไม่มีใครติดใช่ป่ะ
ไม่ไม่มีพี่
โอเคในที่มีใครติดนะดีละดีละโอเคพี่แค่อยากจะเล่าอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวอะไรดีก็เอาไปใช้อะไรไม่ดีไม่เอานะโอเคไหมสิ่งที่อยากจะแชร์น่าจะเป็นประโยชน์กับพวกมึงเพราะอะไรว่ามึงอยู่ในวัยสร้างตัวพี่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนอยากจะแชร์เรื่องนี้มีรุ่นน้องพี่คนหนึ่งรู้จักกันเนี่ยแหละนะครับเขาเป็นคนที่เล่นการพนันเก่งมากเขามีดวงเรื่องการพนันสิ่งที่พี่เห็นคือเขานั่งเนี่ยเขานั่งเรียนรู้ไอ้บาคาร่าใครรู้จักบาคาร่าบ้าง
จากพี่
บาคาร่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นแบบไพ่ที่ต้องไปบ่อนแล้วนะมันสามารถเล่นในทางมือถือได้เลยกติกามันก็คือมีฝ่ายแดงกับฝ่าย player สีแดงกับสีฟ้าเราก็แทงอะแทงฝั่งนี้กับฝั่งนี้ถูกฝั่งไหนก็ได้เงินถ้าแทงผิดก็เสียกลไกมันแค่นั้นเองห้าสิบ ห้าสิบแล้วก็เติมเงินเข้าไปแต่จริงๆมันไม่ห้าสิบ ห้าสิบหรอกถ้าดูดีๆจริงๆมันมีรายละเอียดที่แบบเอาตรงเจ้ามือมีโอกาสมากกว่าเราแต่อย่างว่าการพนันเป็นสิ่งที่มันลุ้นเพื่อนน้องคนนี้มันคนที่เก่งมากมันมีดวงเรื่องการพนันพี่ก็เห็นมันกดจำได้ว่ามันเริ่มต้นที่เงินประมาณพันหนึ่งเล่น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 เฮ้ยเงินจากพันหนึ่งแม่งกลายเป็นห้าพันจากห้าพันกลายเป็นหมื่นจากหมื่นกลายเป็นสี่หมื่นสี่หมื่นกลายเป็นหกหมื่นขึ้นไปถึงหกหมื่นอันนี้เห็นแบบนี้เลยนะคือแบบกดปั๊บมีวันหนึ่งอันนี้ก็เห็นกับตาเลยนะครับอยู่ในเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์จำได้วันนั้นไปปั๊มน้ำมันเห็นในน้องคนเนี้ยทะเลาะกับแฟนทะเลาะแฟนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งโทรศัพท์กันโวยวายโวยวายแบบมีปัญหากันนะปั๊บมันก็ควักไอ้บาคาร่าเนี่ยมานั่งเล่นแล้วก็มองมานะว่าไอ้เหี้ยมันมันเล่นบาคาร่าตอนนี้เล่นเขาเรียกระบายอารมณ์เล่นระบายอารมณ์นะควักบาคาร่ามาเล่นระบายอารมณ์เห็นมันกดกดกดเชื่อไหมเห็นเขากดเนี่ยประมาณสิบนาทีสุดท้ายไปยืนแอบมองมันเงินในมือถือจาก หกหมื่น อะเหลือเศษไม่ถึงร้อยเชื่อป่ะ
โอ้โห
เหลือเศษไม่ถึงร้อยเชื่อป่ะอยู่ในปั๊มน้ำมันเนี่ยไม่เกินสิบห้านาทีรวมโทรศัพท์กับเมียด้วยที่เห็นทะเลาะกับแฟนอะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไม่เกินสิบห้านาทีน้องจาก หกหมื่น เจ็ดหมื่น บาทเหลือไม่ถึงร้อยเห็นไหมครับว่าการพนันเนี่ยมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถมีทุกอย่างมึงไม่มีเหลือภายในไม่กี่วินาทีดังนั้นนี่คือสิ่งที่พี่ขอย้ำเลยเราเริ่มต้นเก็บเงินเดือนเดือนนึงแม่งรัดได้หลักพันแต่ลองดูคิดดูนะเวลามันศูนย์น่ะมันศูนย์ทีนึงมันศูนย์หมดเลยนะมึงที่ที่มึงเฝ้าใฝ่ฝันมาอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถอยากจะตั้งตัวได้ทุกอย่างมันศูนย์เพียงแค่ความโลภเพียงชั่ววูบเข้าใจไหมจำไว้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆในโลกนี้พี่ขอแชร์เรื่องนี้ให้มึงฟังตอนเด็กๆกูก็เคยเอาตรงเด็กๆนะเราไม่ได้มีตังค์เยอะพี่ก็รับจ้างเป็นเด็กเดินโพยบอลสมัยก่อนแทงบอลไม่ได้มันไม่ได้เว็บไซต์อะนะพี่ก็เหมือนกับรับเพื่อนๆในมหาลัยเนี่ยครับแล้วก็เอาไปส่งโต๊ะอีกทีนึงอันนี้เล่าได้ไหมวะ น่าจะได้เนอะโอเคเรื่องนี้ผมขอเล่าเอาไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับไม่ได้ชักชวนยังไงเรื่องดีๆก็เอาเป็นแบบอย่างแต่ถ้าเรื่องไม่ดีอันนี้ก็พิจารณานะครับมีวิจารณญาณในการดูนะครับเด็กมหาลัยก็แทงเงินแห้งกันเข้าใจเขาเงินแห้งไหม
ไม่เข้าใจ
เขาจะเป็นเงินเขาเรียกว่า
เซนเหรอแปะโป้ง
แปะโป้งเอาไว้ก่อนไว้ใจอ่ะสมมติอ่ะไอ้นี่มาไอ้นี่แทงแมนยูสองร้อยบาทไอ้นี่แทงแมนยูห้าร้อยไอ้นี่มีตังค์หน่อยก็แทง สองพัน แมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนยูลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดนี่วนอยู่แค่เนี้ยหน้าที่ของพี่ยุงคือเก็บตังค์แล้วก็เอาไปที่โต๊ะในเมืองงานพี่เป็นอย่างนี้เอาตรงพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้แทงบอลอะเอาตรงแต่ยอมรับนะก็เป็นคนเก็บโพยแล้วก็ไปฝากโต๊ะอีกทีเพราะอะไรว่าไม่กล้าแทงกูจนอยู่แล้วถ้ากูแทงบอลหมดตัวกูไม่มีอะไรกินเลยนะดังนั้นเงินที่พี่ได้มันคือเงินที่ได้ค่าตงสมมติร้อยหนึ่งอ่ะเขาให้ค่าตงสามบาทค่าเก็บโพยอ่ะเขาเรียกว่าค่าคอมอ่ะก็ทำไปเพราะความจนอ่ะกูรู้เลือกไม่ได้อ่ะกูเลือกไม่ได้ก็เดินสายนั้นราคาค่าน้ำค่าเหี้ยอะไรกูไม่รู้เรื่องเลยรู้แค่ว่าอ่ะต้องรับไปรับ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 ไปเขาแทงกันรู้รู้โอจะเขียนเขียนไปจดแล้วก็ไปส่ง เนื่องจากมันเป็นเงินแห้งอะเนอะไอตอนแทงอะส่วนใหญ่มาเลยอ่ะสมมติมึงใจใหญ่มึงก็จะแบบว่า
ห้าร้อยไปเลยพี่
ไอ้ห้าร้อยไอ้พี่ห้าร้อยเลยเฮ้ยพี่ผมขอเติมได้ป่ะพันห้าได้ป่ะพี่พันห้านะ
สองพันเลยพี่
เอาสองพันมาสองพัน สองพันก็เก็บไปมันเป็นเหมือนเขาเรียกบอลมันกำลังจะปิดฤดูกาลอ่ะน้องโอ้เขารีบแทงเดี๋ยวบอลมันหมดอ่ะเข้าใจป่ะแมตช์นั้นน่ะน่าจะมี หกหมื่น บาท หกหมื่น บาทที่ต้องส่งที่ต้องจดอ่ะอ่ะตรงๆก็มีใครมีคนมาจ่ายแบบสดๆด้วยนะมีเงินมาจ่ายสดๆด้วยประมาณหมื่นอ่ะหลักหมื่นหมื่นหมื่นนิดๆอ่ะแต่ที่เหลืออีก ห้าหมื่น อ่ะน้องมันเป็นเงินมันเป็นเงินแห้งอ่ะพูดกันปากต่อปากอ่ะแล้วกูก็จดจดไว้อ่ะโอเคเอาแท็บประมาณนี้นะประมาณนี้เดี๋ยวผมไปส่งนะผมไปส่งนะผมไปส่งนะเว้ยกูไปส่งนะเว้ยกูไปส่งนะเว้ยโอเคเราก็ไปส่งเสร็จปั๊บมาอีกวันมันพลิกบอลมันพลิกกูไม่รู้ว่าคู่ไหนอ่ะแต่มันพลิกอ่ะปรากฏว่าไอ้ที่แทงแทงเนี่ยแม่งเสียหมดเลยไอ้ที่เก่งเก่งกันเนี่ยแม่งเสียหมดเลยปั๊บเราไปเดินเก็บไงหายเหี้ยหายหน้าล็อกห้องหายหน้าปั๊บหลบหน้าไอ้เหี้ยเงินสี่ห้าหมื่นอ่ะไอ้ตอนแทงอยากได้ก็แทงกันใหญ่เลยตอนไปทวงอ่ะไม่มีนี่ตอนนี้ไม่มีนี่ยุงวันนั้นบอกไปห้าร้อยนี่ไม่ได้บอกเพิ่ม สองพัน เลยนะบอกห้าร้อยเองนี่ไอ้เหี้ย ไอ้ที่จดไว้อ่ะมันกลายเป็นพี่ต้องรับผิดชอบเอง มันกลายเป็นว่า ห้าหมื่น ที่เสียน้องแล้วมันไม่มีเอาไปให้โต๊ะมันกลายเป็นเราเนี่ยเอาอีกทางหนึ่งคือเราฉ้อโกงนะมันเหมือนกับเหมือนพี่เก็บไว้แทงเองแล้วพี่ไม่ยอมเขาเรียกภาษาบอลพี่จำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นเหมือนประมาณว่าเก็บไว้ยุบยิบไว้เองอ่ะแล้วก็ไม่ยอมมาส่งอ่ะเจ้าของโต๊ะเขาบอกว่าอ่ะไหนอ่ะที่แทงไว้ไม่เห็นเอามาเนี่ยไอ้เหี้ยเครียดเลยกูก็เอาตีนไก่หน้าผากอีกแล้วตอนเด็กๆมันเครียดมากมันนอนไม่หลับนะถึงเราจะเด็กพี่จำได้ว่าเรานอนไม่หลับเรานอนนอนแล้วสะดุ้งมันเครียดมันเครียดมันไม่รู้จะหาเงินที่ไหนเพราะว่าอะไรว่าเงินที่กู้ยืมรัฐบาลอ่ะเรามีเดือนหนึ่งสามพันกว่าบาทเองแล้วก็เรามีรายได้เรามีรายได้มากกว่านี้อย่างดีเราก็มีค่าขนมเดือนเดือนที่เราเก็บมาเป็นค่าตง เฮียเอาไงดีวะคุณตาเขาซื้อมอเตอร์ไซค์รถป๊อปให้เป็นรถแบบสกูตเตอร์เนาะพี่เอาสกูตเตอร์คันนั้นนะที่คุณตาซื้อให้ไปขายได้ขายได้ประมาณ ห้าพัน บาทขายนักเรียนด้วยกันนะน้องตอนนั้นมีแฟนเนาะพี่อยู่ปีสองแล้วมีแฟนรุ่นน้องเป็นปีหนึ่งก็เล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ยพี่เจอสถานการณ์นี้แล้วก็เครียดมากเลยไม่มีเงินไปใช้เขาอะแฟนพี่ก็เป็นคนดีเนาะตอนนั้นแฟนน่ารักเลยเขาก็เอาทองทองที่คอเขาอะทองที่คุณแม่เขาซื้อให้อะกับที่มือเขาให้เราแล้วเขาบอกว่าเอาไปตึงใช้หนี้ก่อนทั้งหมดทั้งตัวที่รวมๆกันได้อะน่าจะประมาณตอนนั้นทองประมาณพี่จำไม่ได้นะหลักพันมันไม่ได้ทองมาเป็น สองหมื่น แบบนี้ตอนนั้นทองน่าจะหลักพันน่าจะ ห้าพัน หกพัน เอาว่าที่เงินที่หาได้ทั้งหมดทั้งตัวรวมกันกับแฟนอะน่าจะมีหมื่นกว่าบาทหาไม่ได้ไม่รู้จะหาที่ไหนไม่รู้จะหาที่ไหน ไม่รู้จะหาที่ไหนมันเครียดสภาพตอนนั้นคือกูพยายามหาทุกซอกในหอห้องห้องห้องพักเราอะมีรูเมทสามคนมึงเชื่อกูค้นทุกเก๊ะกูลูดทุกมุมห้องลูดเบาะอะใต้หมอนหาเศษตังค์แล้วเอาเศษตังค์ทุกอันมารวมกันแล้วนั่งนับทีละบาททีละบาทจำได้นะนั่งนับเหรียญแล้วใส่ถุงพลาสติกนั่งนับทีละบาททีละบาทเพื่อรวมเงินทั้งชีวิตเอาไปคืนหนี้ที่มันเกิดขึ้นโดยที่กูไม่ได้เล่นด้วยนะจำได้ทุกทุกเม็ดเลยที่แบบนั่งนับตังค์คือน้ำตามันจะตกมันเหมือนแบบบอกแม่ก็ไม่ได้บอกพ่อก็ไม่ได้ขอเศษตังค์เพื่อนอะในห้องอะเพื่อนก็ไม่ได้มีเงินรูเมทด้วยกันเขาจะแบบคือเขาไม่ได้รวยอะเขาก็อ่ะมึงก็เอาไปรวมตังรวมตังรวมตังจำได้เลยแบบว่าคือพูดถึงเรื่องนี้ทีไรกูจะนึกถึงเหรียญที่มันอยู่บนมือที่กูนับภาพจำเลย สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วโชคดีมีเพื่อนฝั่งที่ดีเพื่อนชื่อสันขอบคุณมากสันขอบคุณนายมากที่นายช่วยชีวิตเราไว้นายก็เอาทองส่วนตัวของนายแล้วก็นายก็เอาเงินที่นายเก็บมาให้เรายืมก่อนแล้วเราก็รวบรวมเงินตรงนี้ไปใช้หนี้พี่ก็ผ่านวิกฤตตรงนั้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆหาเงินมาชดใช้แต่หลังจากนั้นนะกูหาเงินจากไหนรู้ไหมกูไม่ได้หาเงินจากการพนันแล้วนะหาเงินจากการรับจ้างทำนู่นทำนี่ปิดเทอมมาอยู่กรุงเทพก็หาเงินมาช่วยแม่ขายของมาทำทุกอย่างเลยพี่กินน้อยลงพี่โอ้โหแห้งอยู่แล้วนะแทบไม่ซื้อเสื้อผ้าใส่เลยแจกใบปลิวบ้างทำงานที่แบบว่าไปช่วยฝ่ายบุคลากรนะครับในมหาลัยอ่ะก็จะได้เงินก็ทำไปทำทุกอย่างเลยที่แบบได้เงินเล็กๆน้อยๆวันละร้อยวันละสองร้อยอะไรเงี้ยใช้เงินสั่นไม่หมดอ่ะเอาตรงใช้เงินเพื่อนหมดแต่ว่าเพื่อนก็ใจดีอ่ะทุกวันนี้ก็ยังขอบใจเพื่อนในใจอยู่เลยนะที่แบบว่ามันช่วยกันไว้เนาะขอบใจแฟนคนนั้นมากที่ที่ช่วยไว้เอาทองมาช่วยไว้ถ้าไม่มีสองคนนี้กูคงโดนกระทืบตายกูคงโดนเจ้าของโต๊ะเก็บเรียบร้อยแล้วพี่ผ่านจุดนั้นมาได้แล้วก็ได้เห็นเลยตาสว่างถ้าเลือกได้พี่จะไม่ข้องเกี่ยวกับการพนันบอกไว้เลยชาตินี้มึงจะไม่เห็นกูเล่นการพนันมึงจะไม่เห็นมีใครมาทวงตังค์พี่มึงจะไม่เห็นพี่เล่นบาคาร่ามึงจะไม่เห็นพี่เล่นการพนันเด็ดขาดเพราะกูจำขึ้นสมองเพราะคุณรู้ว่าตอนที่มันลำบากตอนกูกูอดมันขึ้นใจเห็นโลงศพแล้วมันหลั่งน้ำตาแล้วมันรู้ว่าอ๋อเฮ้ยชีวิตหลังความตายเป็นอย่างนี้นี่เองการไม่มีเงินเป็นอย่างนี้เองแล้วโทษของการพนันก็คือมีเท่าไหร่มันก็หมดแม้มึงไม่เล่นเองมึงไปข้องเกี่ยวมึงก็มีสิทธิ์หมดตัวเช่นกันนะครับดังนั้นอย่าอย่าอย่าลิอ่านนะครับเรามีวิธีการหาเงินอีกเยอะแยะเลยโอเคมันอาจจะยากหน่อยในชีวิตจริงๆอ่ะเล่นการพนันวันนี้แทงพันหนึ่งมึงอาจจะรวยเป็นล้านล้านภายในวันพรุ่งนี้ก็ได้มึงอาจจะเป็นเศรษฐีเลยก็ได้หรือมึงมีเงินเก็บอยู่ในอีกสิบห้านาทีมึงอาจจะเป็นขี้ข้ามึงอาจจะเป็นคนจนมึงอาจจะเป็นขอทานเลยก็ได้ดังนั้นการพนันมันเปลี่ยนชีวิตมึงมันเปลี่ยนไปทางที่เลวร้ายก็ได้เปลี่ยนทางที่ดีได้แต่กูบอกเลยกูยังไม่เคยเห็นคนที่เปลี่ยนไปทางที่ดีเลยในชีวิตกูเองสัมผัสมาคือการอยู่กับการพนันปั๊บแม่ง เป็นแบบนี้ถ้าพี่เลือกได้พี่จะบอกคนที่พี่รักได้บอกมึงมึงมึงและมึงอย่ายุ่งเกี่ยวกับมันไอ้เหี้ยยาเสพติดเนี่ยก็ว่าร้ายแล้วนะการพนันเนี่ยฆ่ามึงทั้งชีวิตเลยแล้วกูเห็นคนผูกคอตายมาเยอะแล้วนะครับฝากไว้นะน้องชายบาทเดียวก็อย่าเล่นเพราะว่าอะไรรู้ว่ามันติดมันติดบ้านเราห้ามเล่น
การพนัน
ขอไว้นะครับหวังว่ามึงจะเข้าใจเนอะนี่ด้วยความหวังดีจากพี่ยุงนะจ๊ะอืม
พี่ว่าอาร์เซนอลกับแมนยูทีมไหนเก่งกว่ากัน
อาร์เซนอลดิเฮีย
ผมว่าแมนยู
มึงไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
อ้าวไม่เชื่อวางตังค์ดิ
มา
วางตังค์ดิมาเท่าไหร่
เฮ้ย
ไอ้เฮียแล้วคนจะเชื่อกูไหมเนี่ย
คัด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 
ไม่เล่นนะฮะนี่ไม่เล่นคือไม่เล่นนะจ๊ะจำไว้
Africa, Samina, eh eh, waka waka, eh eh, Samina, mina, zangalewa, oh now ah ah.